สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันใน topic นะครับทำไมมือใหม่ถึงไม่ควรเทรดทองนั่นเอง อ่ะ มันเป็นยังไงนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังนะ โอเคนะครับ ชาร์ตที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือทอง เพื่อนๆจะเห็นว่า มันนะครับ มีความผันผวนค่อนข้างสูงมากนะครับ สังเกตที่ไส้เทียนนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะเขียนมันไปในข้อหนึ่งนะครับ ผันผวนสูงมาก อ่า สองนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนเทรดทองนะครับ มาสักระยะหนึ่ง เพื่อนๆจะรู้ว่ามันใช้ stop loss ค่อนข้างสูงนะครับ ทิกมันเยอะ อ่า สมมุติเพื่อนๆเทรดอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจะเสี่ยงทั้งหมดเนี่ย สามสิบ pip นะครับ อ่ะ ส่วนมากนะครับ มือใหม่ที่เข้ามาตลาดเนี่ยนะครับ ทุนน้อยนะครับ บางคนน้อยกว่า สามร้อย ดอลลาร์นะครับ หรือน้อยอาจจะน้อยกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ด้วยซ้ำไปนะครับ ผมจะเรียกกลุ่มนี้ว่ามือใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าพอร์ตยังเล็กอยู่นะ อ่ะ เมื่อคุณเข้ามาด้วยทุนประมาณนี้นะครับ ต่ำกว่า สามร้อย ดอลลาร์ สิ่งที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเทรดไม่ได้เลยก็คือจำนวนความผันผวนของ tick ในแต่ละ move นะครับ ใช่อยู่นะครับที่ทองเนี่ยมันขยับเร็วนะครับ แป๊บเดียวคุณได้แล้ว สามสิบ pip แปดสิบ pip อะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งที่จะแลกมาคือความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ถ้าเพื่อนๆนะครับเทรดแบบนี้มันก็ดีไปนะครับ ถ้าชนะ แต่ถ้าเรามาเข้าลองตรงนี้นะครับ อืม เราเสี่ยงแค่นี้นะครับ นิดเดียวเอง ใต้โล แค่นี้ เกือบ ยี่สิบสาม pip นะครับ มันเสี่ยงมากนะครับเพื่อนๆ แล้วผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะโดนแล้วโดนอีกนะครับ stop loss แล้วยิ่งมือใหม่นะครับ สามสิบ ดอลลาร์ อะไรประมาณนี้ สามสิบ ดอลลาร์ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ นะครับ ผมบอกเลยว่า สามร้อย ยังรอดยากนะครับ ถ้ามาเทรดทองนะ ถ้ากด ถ้า สามร้อย นะครับ ถ้า สามร้อย กด จุดศูนย์หนึ่ง ยังน่ากลัวนะครับ สามร้อย ดอล กด จุดศูนย์หนึ่ง ยังน่ากลัวนะครับ ความหมายผมคืออะไร บางคนนะครับ เพื่อนๆมี ห้าสิบ ดอล หนึ่งร้อย ดอล นะครับ ไปกดกัน จุดศูนย์สอง จุดศูนย์สาม สิ่งที่ตามมาก็คือเรียบร้อยนะครับ พอแตกนั่นเอง เพราะว่าเพื่อนๆปล่อยให้มันเป็นแบบนี้นะครับ สามร้อย ดอลเนี่ย ถ้ากดจุดศูนย์หนึ่งนะครับ สิ่งที่ที่จะเกิดขึ้นคืออะไร อ่ะ เรามาสมมุติกันง่ายๆนะครับ ปึ๊บ อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆเล่น move นี้นะ อืม เห็นเทรนลงมานะครับ อยาก short ตรงนี้ stop ตรงนี้นะครับ กดเท่าไหร่ดี กดหลอดเท่าไหร่ดีนะครับ อ่ะ จุดศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับ เทรดนี้ สิ่งที่เพื่อนๆจะเสียนะครับ อืม สามจุดห้า สามจุดห้า ดอลลาร์นะครับ เทรดนี้ เพื่อนๆจะเสีย สามจุดห้า ดอลลาร์ ถ้าเพื่อนๆพอร์ต สามร้อย ดอลนะครับ สิ่งนี้เทียบเท่ากับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพอร์ต นี่คือพอร์ต สามร้อย ดอลนะครับ อ่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆ advance กว่านั้นนะ ล่อพอร์ตแบบ สามสิบ ดอลนะครับ สิ่งนี้นะครับจะเทียบเท่ากับการที่เพื่อนๆเสี่ยง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อการเทรด หนึ่ง ครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆมันเยอะมากนะ อ่า ผมถึงแนะนำว่ามือใหม่เนี่ยนะครับ ไม่ควรเทรดทองนะ มันค่อนข้างอันตรายนะครับ ยิ่งเพื่อนทุนน้อย ไม่ค่อยมีทุนนะครับ ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ไม่ควรมาเล่นทองนะครับ อ่ะ แล้วถ้าผมถามว่าทำไมเพื่อนๆถึงชอบเทรดทองนะครับ คำตอบคือมันผันผวนดีครับพี่ มันเนี่ยผมเสียก็จริงนะครับ แต่ถ้าผมได้ทีโอ้โห นี่นะครับ เก้าสิบ ปิบ ผมเสี่ยงแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ผมได้มหาศาลเลย ผมไปดูโค้ชคนนึงมานะครับ เขาบอกว่าถ้าผม all in เนี่ย มันจะเปลี่ยน สามสิบ ดอลลาร์ผมนะครับ กลายเป็น สามหมื่น ดอลลาร์ในช่วงข้ามคืน อะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะบอกนะครับว่ามันไม่มีอยู่จริงนะ เพื่อนๆต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับ อาจจะมีดราม่านะครับ ผมไม่สน ผมมาเตือนนะครับ อ่ะ แล้วผมจะแนะนำยังไงนะครับ ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆไปเทรดนะครับ Euro ยู เอส ดี นั่นเอง สิ่งนี้นะครับจะช่วย save พอร์ตเพื่อนๆเยอะมากนะครับ เพราะ stop มันต่ำกว่ามากๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือชาร์ตของ Euro ยู เอส ดี นะครับ อ่ะ เราจะยกตัวอย่างเดิมนะ อ่ะ อย่างเพื่อนๆนะครับ จะ short ตรงไหนดีเอ่ย อืม เพื่อนๆ short ตรงนี้นะครับ อ่ะ ปึ๊บ เรา stop อยู่ตรงนี้นะครับ บน high บน high ของอันนี้นะ เราหวังว่าราคาจะเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคไหม แล้วเรา short ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้ สิ่งที่เรา stop นะครับ ตรงนี้คือ สิบ pip เท่านั้นเองนะครับ <laughs> ต่างไหมเอ่ย time frame เดียวกันนะครับ move คล้ายๆกัน สิ่งนี้นะครับ เกือบเท่าตัวนะครับของการเทรดทอง ถ้าเพื่อนเทรดทองเนี่ยอ่ะใช้แค่ประสบการณ์นะครับ ไม่ต้องไปเทียบอะไรเยอะ move นี้นะครับ เพื่อนๆคิดว่ามันกี่ pip ถ้าเพื่อนๆเทรดทองนะ ผมให้เลยนะครับประมาณ สามสิบ นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ซึ่งจากเพื่อนๆเสี่ยงเนี่ย สองถึงสาม ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆจะมาเสี่ยงแค่ หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ในการกดหลอตจุดศูนย์หนึ่ง แค่นี้เองนะครับ พอร์ตเล็กควรที่จะ save เงินนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆ เพราะว่า หนึ่งถึงสอง ปีแรกนะครับ ที่เพื่อนๆเข้ามาในตลาดเนี่ย เพื่อนๆจะไม่ได้เงินนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเสียคำพูดให้เสียกำลังใจนะครับ แต่ว่า หนึ่งถึงสอง ปีแรกเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับ ก็คือประสบการณ์นั่นเองนะครับ ประสบการณ์จะสอนให้เพื่อนๆนะครับ เงินจะมาทีหลังนะ หลังจากที่เพื่อนๆรู้นะครับว่าควรทำอะไร ควรอันไหนควรรอ อันไหนควรเทรด อันไหนไม่ควรเทรด อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะเริ่มเห็นตัวเงินนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆมีประสบการณ์สักระยะหนึ่งนะครับอ่ะแล้วเพื่อนๆอาจจะไปฟังอะไรมานะครับ ผมไม่อยากโจมตีนะ แต่ผมอยากให้เพื่อนๆอยู่กับความเป็นจริงนะครับ ว่าไอการที่เพื่อนๆเทรดปลายไส้อะไรแบบนี้นะครับอ่ะการที่เพื่อนๆเข้าตรงนี้ แล้ว stop แบบอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้ ผมจะบอกว่ามันไม่มีอยู่จริงนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องอยู่กับความเป็นจริงนะ อาจจะมีหลายคนนะครับ เถียงว่าไม่นะครับ ผม ผมเนี่ยแหละทำได้ ผมเนี่ยเทพปลายไส้นะครับ ผมบอกเลยว่าสิ่งนี้นะครับ เพื่อนๆเทรด หนึ่งร้อย ครั้ง อาจจะเจอสักหนึ่งครั้งนะครับ แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ สิ่งที่ตามมาคือเพื่อนๆจะพอร์ตแตกกระจุยกระจายนะครับ เพราะมีคนสอนเพื่อนๆ all in นั่นเองนะครับอ่ะผมมาเตือนนะครับ ด้วยความหวังดีไม่อยากให้เพื่อนๆเจ็บตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เสี่ยงให้น้อยๆนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับจากตลาดนะครับ คือประสบการณ์อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ถามว่า move มันต่างกันไหม move ของ ยูโรดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับ เทรนด์ชัดเจนนะครับ ชัดเจนไม่ได้แหวกว่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ ไส้เทียนมีไหม มีบ้างนะครับ แต่ไม่เยอะปึ๊บ เทรดได้เหมือนกันไหม ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากเสี่ยงมากขึ้น เพิ่มหลอตเข้าไปนะครับ แต่พยายามเสี่ยงน้อยๆ โอเคไหม เพื่อนๆต้องรักษาเงินทุนให้ได้นะครับ เข้ามาในตลาด อย่าเพิ่งไปหวังรวยนะครับ โอเคไหม อ่ะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาเตือนเพื่อนๆนะมีน้องๆนะครับ มาบอกว่าผมเทรดมาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าพอร์ตแตกตลอดเลยนะครับ ก็ผมมาแนะนำนะครับว่าให้เราลองย้ายตลาดมาตลาดที่มันปลอดภัยกว่าเดิมนะครับ ที่มันเล่นง่ายกว่าเดิม ที่มันเสี่ยงน้อยกว่าเดิมนะครับ เหมาะสำหรับทุนเพื่อนๆมากกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กด sub เรามี หนึ่งพัน sub แล้วนะครับเพื่อนๆอ่าใครอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ สิบ sub นะครับ ขอเสียงที่คอมเมนต์หน่อยนะครับ โอเค